สวัสดีค่ะ วันนี้ moomall จะมาแนะนำขั้นตอนการสร้าง sale page ได้ง่ายๆ เพียงใช้เวลาไม่กี่นาที Sale page คืออะไร Sale page คือเครื่องมือสนับสนุนให้เพเซอร์สามารถสร้างยอดขายได้ผ่านแอปพลิเคชัน moomall ขั้นตอนแรก เข้าแอปพลิเคชัน moomall และเข้าหน้าหลัก จากนั้นเลือกสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการจะแชร์ หรืออยากให้เพื่อนๆของคุณเห็น หรือสนใจซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ แล้วกดที่คำว่า Sale Page จะพบหน้าจอ Create Sale Page ให้พิมพ์ข้อมูลตามที่ต้องการลงในช่องต่างๆ เพื่อปรับแต่งหน้า Sale Page ตามสไตล์ของคุณ ช่องบนสุดจะเป็น Headline หรือพาดหัวหลัก เป็นส่วนแรกที่จะทำให้คนเห็นลิงก์แล้วสะดุดตา แนะนำให้ใส่ข้อมูลที่สั้นกระชับลงไป แต่ยังบ่งบอกถึงความเป็นสินค้าของคุณ ถัดมาให้ใส่ข้อความอธิบายสินค้าเพิ่มเติมลงไป สามารถใส่ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ คำ แต่แนะนำว่าให้ใส่ข้อความสั้นๆ กระชับก็พอนะคะ จากนั้นให้ใส่ชื่อโปรไฟล์ และข้อความรีวิวสินค้าของคุณลงไป ต่อไปจะเป็นการตั้งชื่อลิงก์ sale page ของคุณ ซึ่งสำคัญมากๆ ให้ใส่เฉพาะชื่อเท่านั้น ไม่ต้องพิมพ์ เอช ที ที พี เอส เพราะระบบจะสร้างลิงก์อัตโนมัติให้คุณ แนะนำให้ใส่ชื่อสินค้าหรือบริการของคุณ หรือชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการของคุณ ต่อมาช่อง ไลน์ ไอ ดี ให้ใส่ ไอ ดี ไลน์ ของคุณลงไป จากนั้นสามารถกดสร้างหน้า Sale page ได้เลยค่ะ จะมีข้อความขึ้นมาดังรูป ให้กดเลือกดูตัวอย่างก่อน เพื่อตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง เมื่อท่านมั่นใจว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว ท่านสามารถกดคัดลอกลิงก์เพื่อนำไปแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการทดสอบการส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยให้คุณกดวางลิงก์ลงไป แล้วกดส่ง เพียงเท่านี้ลิงก์ของคุณจะถูกส่งไปให้กับเพื่อน หรือลูกค้าของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จบขั้นตอนการสร้าง sale page แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ moomall Unlock Your Dreams.